มีคนเขาถามว่าชุดแบบนี้มาได้แต่ไหน
เอาจริงคืออยากจะบอกว่าแค่ชุดเกาะอกก็ร้อนแล้วก็แน่นมากเลยอะทุกคน
คือดูจากสภาพตอนนี้นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะคุณน้า คือทำอะไรลำบากไปหมดเลยอ่ะ นี่ขนาดนอนแล้วยังลุกไม่ได้เลยทุกคน นี่ใส่ชุดทั้งทีคือเราก็จะต้องมาถ่ายคอนเทนต์ blah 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 นะคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้คือคนนี้เลยค่ะคนคือมันเอาจริงแบบมันแน่นมากอะมันหายใจลำบากแล้วมันก็แบบโอ้ยอึดอัดโว้ยและนี่ก็คือวิธีทำนะคะ
ไม่ ก็คือ ค่ะ และ
เราจะต้องใส่เสื้อแขนยาวขายาวค่ะถ้าไม่ใส่นั้นขนขาขนแขนน่าจะหลุดออกมาด้วยแบบว่าคือมันไม่ไหวแล้วมันร้อนสุดๆมันร้อนมากๆอ่อมสุดๆอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือหน้าเรายังไม่อ่อมนะคะ
ค่ะ คืออะ
หน้ายังสวยอยู่ค่ะ
มานี่มาแอบบอกเคล็ดลับนิดหน่อย
ใช้สองตัวนี้บำรุงหน้าเลยนะคะ เคียโนซองฟ้าแล้วก็เคียโนซองม่วงทุกคนเชื่อไหมพอแกะเสร็จอะไรเสร็จโอ้โหแทบจะเป็นลมค่ะ
ม่วง
คือมัน feel แบบว่าไม่ไหวแล้วอะมันลำบากจริงๆอ่าไม่เชื่อดูจากท่าเดินโอ้โหสู้ชีวิตมากค่ะคุณนะอะไรโผล่ปิดก่อนปิดปิดคือพ่อก็มีความพยายาม
ค่ะ โอ้ อุ๊ย